น้องนิวตันเลเวล 4 นะคะ ข้อที่ 1 พร้อมนะครับ 2 3 47 97 3 ตอบค่ะ
152
152 ถูกต้องข้อต่อไป 25 ลบ 3 44 1 60 ตอบค่ะ
127
127 ข้อต่อไป 1 43 1 80 4 ตอบครับ
99
เท่าไหร่นะครับ
99
เข้ามาอีกรอบนึงนะ 1 43 1 ปัดได้
45
80 4 ตอบครับ
129
129 ถูกต้องข้อต่อไป 64 ลบ 8 ลบ 1 3 63 ตอบครับ
121
121 ถูกต้องค่ะ เก่งมาก